อยากกล้าแสดงออกต้องทำไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ครูมี สี่ วิธีมาแนะนำให้ฟังกันครับ อย่างแรกเลยนะ เขาบอกว่าอย่ากลัวความผิดพลาดครับ เพราะว่าคนที่ไม่กล้าแสดงออกเนี่ยมักจะกลัวผิดนู่นผิดนี่ผิดนั่นเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับทำให้เราเนี่ยเกิดความไม่มั่นใจ แต่ครูจะบอกอะไรอย่างหนึ่งครับ ไม่ว่าคนที่จะกล้าแสดงออกหรือไม่กล้าแสดงออกเนี่ยความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ทุกคนครับ ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นเฉพาะคนที่ไม่กล้าแสดงออกเสมอไป อย่างครูเนี่ยครูเองก็เคยผิดพลาดบ้างครับ ถึงครูจะกล้าแสดงออกขนาดไหนก็ตาม อย่างที่สองนะครับ ถ้าเราอยากเป็นคนที่กล้าแสดงออกเนี่ยฝึกรีวิวอะไรก็ได้ครับ ให้มันรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยทำมาก่อน พอเราทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมากขึ้น แล้วมันค่อยๆ ประสบความสำเร็จไปทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยนะครับ รับรองว่าความมั่นใจและความกล้าเนี่ยจะเพิ่มขึ้นแน่นอน และอย่างที่สามนะครับ ฝึกคุยให้มาก เรื่องของการพูดคุยเนี่ยควรทำยังไงนะครับ เวลาที่เราไปพูดคุยกับเพื่อนเราใช่ไหมหาเรื่องที่ตัวเองรู้สึกว่า เออ เรามั่นใจมาก่อนนะครับ อย่างเช่น ครูชอบเรื่องของการแสดงใช่ไหมครูก็จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงให้เพื่อนฟังอะไรเงี้ยครับ แล้วพอพูดออกไปแล้วครับ มันจะค่อยๆทำให้เรามั่นใจมากขึ้น ถ้าเกิดเรามั่นใจแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยพยายามหาเรื่องใหม่ๆ หรือลองฟังกับเพื่อนให้มากขึ้นครับ โดยที่เราไม่พูดเองฝ่ายเดียวเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยฝึกการตอบโต้และมีปฏิสัมพันธ์ขึ้นมากด้วยนะครับ และสิ่งสุดท้ายครับ พยายามอย่าอยู่คนเดียวครับพยายามออกไปพบเพื่อนใหม่ๆ หาผู้คนใหม่ๆ ลองคิดดูนะ ถ้าเกิดคนที่อยู่ในห้องทั้งวัน กับคนที่แบบว่าเดินไปนู่นมานี่คุยกับคนข้างบ้าน มันจะทำให้เราครับรู้สึกว่าคุ้นเคยแล้วก็คุ้นชินกับผู้คน มันจะทำให้เราเนี่ยกลัวคนน้อยลงแล้วก็กล้าเผชิญหน้ากับผู้อื่นมากขึ้น เพราะฉะนั้นสี่ข้อนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่าย ๆนะครับ แต่ขอให้เราเนี่ยทำบ่อยๆทำให้มันชินทำให้มันจนชำนาญนะครับ ครูเชื่อว่าการแสดงออกเนี่ยมันจะมากขึ้นอย่างแน่นอน